มื้อนี้ก็ สิออกมาเตือนก่อนเนาะพี่น้องเนาะเตือนสำหรับคนที่ กำลังสิเดินทางเข้ามาเฮ็ด ซอกหาเวียกเฮ็ดงานทำอยู่ประเทศไทยนี่แหละพี่น้องเนาะก่อนสิเข้ามาก็ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อกับบ่าวเป้เซโน channel เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคยเช่นเก่าคือเดิมพี่น้อง <laughs> เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มีทั้งเรื่องที่เป็นสาระและบ่มีสาระมาเล่าสู่พี่สู่น้อง สู่ป้าสู่ลุง ฟังเนาะพี่น้องเนาะก็ เรื่องก็มีอยู่ว่า มื้อนี้ก็ สิออกมาเตือนก่อนเนาะพี่น้องเนาะเตือนสำหรับคนที่ กำลังสิเดินทางเข้ามาเฮ็ด ซอกหาเวียกเฮ็ดงานทำอยู่ประเทศไทยนี่แหละพี่น้องเนาะก่อนสิเข้ามาก็ บ่าวเป้ก็ อยากให้ ศึกษาเบิ่ง เรื่องราว ศึกษาให้ดีๆเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่ตัดสินใจเดินทางเข้ามาก็คือเรื่อง มีอยู่ว่าเนาะ ก็เกิดขึ้นกับ ญาติพี่น้องของ บ่าวเป้นี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ อยู่บ้านพี่น้อง ก็ มีคนเอาเบอร์ให้เนาะพี่น้องเนาะก็คือว่ามีนักมิจฉาชีพอะไรพี่น้องที่เข้ามา ตั๋วยั่วหลอกลวงอะไรพี่น้อง คือบ่อยากให้พี่ให้น้องเสียเงินก่อนนะพี่น้องที่บอกพี่น้องฟังว่า ก็คือเพิ่นให้เบอร์มาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้ทางกัน ญาติพี่น้องของบ่าวเป้อยู่ทางบ้านนั่นแหละพี่น้อง ให้เบอร์มาแล้วก็ มาให้คนทางพี่เนาะให้ พี่น้องของบ่าวเป้ทางพี่แหละ โทรซอกหาเวียกเฮ็ดงานทำก็คือว่า ได้โทรสอบถามกันไปเนาะพี่น้องโทรสอบถามกันไปแล้วก็ อยู่ทาง บริษัทแห่งหนึ่งพี่น้องก็ บ่าวเป้ก็บ่ขอ ออกชื่อออกเสียงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถามเรื่องราวเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้บอก ได้ยินแต่ว่า เป็นอัน งานโรงแรมพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดโรงแรมแต่ว่าถามไปเพิ่นก็บ่บอกว่าเป็นโรงแรมใดพี่น้อง ก็ ทาง ญาติของบ่าวเป้ก็ได้โทรสอบถามไปเนาะพี่น้อง โทรไปคุยกันเรื่องงานนั่นแหละพี่น้องก็คือ ตกลงกันเนาะพี่น้องเนาะตกลงกันว่ารับเข้าเฮ็ดงานพี่น้อง รับเข้าเฮ็ดงานแล้วก็ได้ ตกลงค่ารถแต่ทาง มันบริษัทเพิ่นว่า ทางผู้จัดการว่าง่ายซะผู้จัดการเพิ่นก็ได้โอ้ลมกับ ญาติพี่น้องของบ่าวเป้ก็เรื่อง เสียค่าเดินทางเนาะพี่น้องเนาะเสียค่าเดินทางตกลงกัน นู่นนี่นั่นพี่น้อง ทางนี้ก็เลยตกลงเรื่องค่าเดินทางคือกัน ก็เป็นจำนวนเงินก็ บ่หลายแต่ว่า มันก็ บ่อยากให้เสียเงินอะไรพี่น้องก็เลยออกมาเว้าหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตกลงกันค่ารถเดินทางเรียบร้อยเพิ่นก็โอนค่ามัดจำไปให้ ครั้งแรก500พี่น้อง500แต่ค่าเดินทางอะ1,100เพิ่นว่าถ้าสมมุติว่า คนเฮาทางบ้านได้เข้ามาเฮ็ดงานปุ๊บแล้วเพิ่นสิคืนค่ามัดจำให้พี่น้องเสียค่ารถให้แต่ทางนี้ก็ได้โอนไป500บาทพี่น้อง500บาทปุ๊บ หลังจากที่โอนเงิน500บาทไปมัดจำค่า รถแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อต่อมาเพิ่นก็ได้โทรมา บอกว่า ได้เลื่อนนัดพี่น้องเอ้ย เลื่อนนัดไปเป็นมื้อนั่นโน่นนี่นั่นเนาะพี่น้องก็ได้เสียค่ามัดจำต่ออีกพี่น้องเอ้ย300พี่น้องเอ้ย โอนค่ามัดจำไปให้อีก300ก็เลย รวมกันเป็น800พี่น้อง ค่ามัดจำรถพอดีรวมกันเป็น800เพิ่นก็ว่า สิ ส่งคืนนั่นแหละถ้าว่า ได้เข้าไปเฮ็ดงานก็คือเพิ่นสิทางผู้จัดการเพิ่นสิคืนเงินให้ที่ค่ามัดจำให้กับค่ารถพี่น้อง หลังจากที่โอนไปให้อีก300ปึ๊บ มื้อต่อมาอีกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เล่าแบบคร่าวๆเนาะพี่น้อง ตามที่ พี่น้องญาติพี่น้องของบ่าวเป้เล่าสู่ฟังนั่นแหละ หลังจากที่โอนไปปึ๊บรวมกันเป็น800มื้อต่อมาเพิ่นโทรมาอีกพี่น้องเอ้ย โทรมาเลื่อนรถเพิ่นว่า นัดมื้อใหม่ นัดมื้ออีกพี่น้อง นัดมื้ออีก เพิ่นอยากให้ เลื่อนการเดินทางมาเข้าเฮ็ดงานเนาะ เลื่อนการเดินทางเข้ามาเฮ็ดงาน เพิ่นโทรมาบอกว่า ให้เลื่อนอีกเลื่อนทางนี้ก็ตกลงปึ๊บย้อนการอยากได้การได้งานนั่นแหละพี่น้องอีกอย่างก็คิดบ่ทันแน่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่คุยกันหน่อยหนึ่ง ก็เลยว่า เพิ่นให้โอนค่ามัดจำให้อีกพี่น้องเอ้ยบัดนี้เพิ่นจะได้1,100พี่น้อง อยากได้ค่ามัดจำ1,100ถ้าว่าสมมุติว่าโอนมาให้ปึ๊บนี่มันสิเป็น1,800พี่น้อง แต่ทางนี้ก็ คิดไปคิดมามันบ่แม่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นหยังมันจั่ง โทรมาเลื่อนโทรมา นัด เวลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย ฟังไปแล้วมันก็สิบ่แม่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยตัดสินใจว่า ได้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะได้คุยกันนู่นนี่นั่นนั่นแหละ ก็เลยยกเลิกพี่น้องเอ้ยถ้าว่าปุ๊บโอนมาให้อีกนี่ มันก็สิเสียหลายเนาะพี่น้องเนาะมันก็ รวมกันก็เกือบ 2,000 พุ่นแหละพี่น้องมันก็สิเสียนู่นนี่นั่นหลายค่าโอนนู่นนี่นั่นเนาะ เพราะว่ามันน่าสิแม่นแก๊งมิจฉาชีพนั่นแหละพี่น้องมาตั๋วยั่วหลอกลวงอีกอย่างเฮาก็อยากได้การอยากได้งานก็เลย คิดบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะคิดบ่ทันก็เลยตกเป็น เป้าหมายของเขานั่นแหละ แต่ก็ เสีย ไป ประมาณ800เนาะพี่น้อง800ที่โอนไปให้ค่ามัดจำรถ ก็อยากออกมาเตือนสำหรับคนที่กำลัง อยากเดินทางเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องก็ควรศึกษาให้ ดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ควรศึกษา ดีๆว่า เฮานี่ สิมาเฮ็ดนี่อยู่ไส มันมีรู้จัก ที่ไปที่มารู้จักหลักแหล่งที่อยู่บ่พี่น้องเนาะแต่ว่าสมมุติเฮามาปุ๊บนี่ ถ้าสมมุติว่าตกไปบ่อนที่ นู่นนี่นั่นนั่นแหละพี่น้องมันก็อาจจะเกิดเรื่องหลายๆอย่างเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ออกมาเตือนเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮาที่กำลังสิเดินทางเข้ามานี่แหละพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเป้ ถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็บ่าวเป้ขอกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเป้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยบ่ว่าเดี๋ยวบ่าวเป้จะเฮ็ดคลิปหยังออกมาก็ฝากติดตาม ช่องของบ่าวเป้เซโนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ออกมาเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดเป็นนู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องก็ ถ้าว่าเว้าถึกแหน่ผิดแหน่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ